สาธุ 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 ไปบุญกฐินมาปู่ บ่มีธูปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง จิตเฮาเป็นบุญเป็นกุศลมันก็เกิดบุญกุศลทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาอนุโมทนาสาธุบุญให้องค์เทพเทวา แล้วก็ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ งวดที่แล้วปู่ก็สามโตเนาะ อุ๊ย ได้โชคใหญ่ นี่ละ มื้อแลงหนูจะต้องมีโชคแน่ นี่เลขแบงก์
หลังใบหนึ่ง
เอา ผู้ใดมาเฮ็ดไว้ โอ้ ผู้ใดเอาเงินมาโปรยให้ข้อยตั้ง 20 ล้าน 40 ล้าน ต้องถืกลอตเตอรี่สองใบแน่เลย ลิงเด้นี่เฮ็ดเนี่ย ผลงานของลิงเลย เนี่ยเนาะ เพราะว่ามันลิง มีลิง บ่มีธูปกะ เฮากะอนุโมทนาบุญให้ปู่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตใจของเฮาเนาะค่ะ นั่งโลด เสื้อผ้าสกปรกซักได้ แต่จิตใจคนมันสกปรก มันก็ยากอยู่ที่จะล้าง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คทัง สีวลี จะ มหาเถรัง อหัง วันทามิ ทูระโต อหัง วันทามิ ธาตุโย อหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุเด้อ บุญกุศลใดลูกหลานผู้นี้ได้เฮ็ดมาดีแล้ว ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญให้ท่านปู่นาคราชตลอดจนบริวารนาคราช ที่คอยรักสมรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ตลอดจนแม่นางไม้แม่นางตะเคียน องค์เทพเทวา ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไทรแห่งนี้ บุญกุศลใดที่ลูกเฮ็ดด้วยดีด้วยชอบแล้ว ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงจิตดวงวิญญาณ เปรตสัมภเวสีอสุรกายทุกๆตนที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมากราบไหว้ ขอบารมีองค์เทพเทวาท่านปู่นาคราชที่อยู่เบื้องหน้าลูก ตลอดจนครุฑเทวดานางไม้แม่นางตะเคียน ครุฑเทวดาท่านปู่เทวดาที่สิงสถิตอยู่ณต้นโพธิ์แห่งนี้ ขอบารมีท่านทั้งหลายได้โปรดเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลาน ตลอดจนพี่น้อง FC พี่น้องทุกๆท่าน ที่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีโชคมีลาภ เป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้วิดหนี้วิดสินด้วยเถิด บุญใดที่เฮ็ดเกิดเป็นผลบุญแล้ว ขอให้ตัวเลขที่อยู่ในจิตลูก ที่ลูกแนมเห็นด้วยตาเปล่าก็ดี ตาที่สามก็ดี ขอให้เป็นตัวเลขนำโชคนำลาภ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน สาธุ สาธุ สาธุ
พระแม่ธรณีซอยเกื้อหนุนดวงลูกหลาน
งวดที่แล้วเฮากะได้เพิ่งบารมีท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง สามโตรัฐบาล สามสถานที่ วัดป่าธรรมชาติ หลักๆก็จะเป็นวัดป่าธรรมชาติ วัดเขาชมพู แล้วก็วัดถ้ำเขาสิงโตเนาะค่ะ อรัญประเทศสระแก้วเนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภมันขึ้นอยู่กับโตเฮาเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดดลบันดาลโชคลาภให้เฮาได้นอกจากโตเฮาเอง เห็นผู้ใดทำบุญก็ให้อนุโมทนาสาธุไปนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮ็ดเขาก็เต็มใจอนุโมทนาสาธุ คนรับก็เต็มใจอนุโมทนาสาธุ มันก็เกิดเป็นบุญเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮาเกิดได้ใหญ่มา มาพ้อกัน กะซอยกันสร้าง ซอยกันเฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้อง ตายไปมันจั่งสิบ่อดบ่อยาก เจี๊ยบกะบ่ได้รู้อิหยังมากมายดอกเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หรือว่าประวัติอิหยังต่างๆ ก็บ่ได้มีความรู้อิหยังมากมายเนาะค่ะ เจี๊ยบรู้แค่อย่างเดียวก็คือบุญกับบาปเนาะค่ะ เฮ็ดบุญก็ได้บุญ เฮ็ดบาปก็ได้บาป ข้อยฮู้แค่นั้นล่ะพี่น้อง ฮู้แค่ว่าคนเฮาเฮ็ดกรรมใดก็ได้กรรมนั้น จงสร้างบุญบารมี จงสร้างศีลใส่กายสังขารเจ้าของเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกราะคุ้มกายเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่างวดที่จะถึงงวดหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะจุดให้เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้พักก่อนเนาะค่ะ รอเบิ่งงวดหน้าว่าจะเป็นจั่งใด เพราะว่าก็บ่สามารถบอกอิหยังล่วงหน้าได้ว่าเพิ่นจะให้หรือบ่ให้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาแบงค์มาไว้นี่ ตั้งมั่นในความดี ความดีมันจะคุ้มครองเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเกิดเป็นมนุษย์บ่ต้องไปอยากรู้อิหยังมากมายดอก สำหรับข้อยนะ ฮู้แค่ว่าทำบุญก็ได้บุญ ทำบาปก็ได้บาป ข้อยฮู้แค่นั้นล่ะ อยากถูกหวยก็อยู่ที่โตเฮาเฮ็ด โตเฮานี่ล่ะเฮ็ดโตเฮาเอง บ่มีไผเฮ็ดโตเฮาได้ดอก แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน ท่านปู่ครุฑเทวดาเจ้าค่ะ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภแตกสามโตตรง ขอให้ได้จับเงินล้านงวดนี้เด้อ สาธุ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ ศาลา ข้างหลังศาลาท่านปู่ก็จะเป็นต้นไทรใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นน้ำเนาะค่ะ เป็นทางน้ำไหล แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่มีน้ำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ เป็นป่าหน่อมงหน่อไม้เนาะค่ะ ผู้ใดที่เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะนำสิ่งของมาแก้บนเนาะค่ะ รูปปั้นต่างๆ เนาะค่ะพี่น้อง รูปไก่ รูปช้าง รูปช้างม้างัวควายเนาะค่ะพี่น้อง มาแก้บน ลิงก็ดื้อฮ้าย หื้อธูปหื้อหยังซะลงมาเบิด ลิงตามภาษา ศาลบรมครูเนาะพี่น้อง มาเด้อ ศักดิ์สิทธิ์แฮง สถานที่ตรงนี้ ต้องลองมาสัมผัสค่ะพี่น้อง ขอให้งวดนี้ลูกแตกสามโตตรง ให้ถูกลอตเตอรี่ที่ลูกหยิบมาเด้อปู่ ขอให้ได้จับเงินล้านงวดนี้ สาธุ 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 เจี๊ยบกะขอขอบคุณพี่น้อง FC เนาะค่ะ พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ติดตามเบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้เนาะค่ะ มื้อนี้นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญค่ะพี่น้อง สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง